มาพี่น้องไอ้เสี่ยงหมูจับเป็ดมือนี่จับตรงนี้แล้วห้อง อืม โอ้โอ้โอ้
เอาว่าแล้วแล้ว
อืมอืม จะกินมาน้องมือนี่
จำได้บ่ตัวใดสิเอาบ่หัน
พุ่น
จะได้ต่อที่ไหน
ตัวได้ล่ะ เงินบ่
เออมันบ่จับยากบ่ตัวใหญ่โพด
แล้วสิเมียมันใส่ผืนมัน
ได้เอา
ได้แล้วได้แล้วโอ้เอาเอา
ตัวได้ล่ะ เงินบ่
เออ งุมลง ได้แล้วค่ะ เพราะว่าจะได้เปิดอันนี้เพิ่นก่อน จับปีกมันคาดกันไว้ จับปีกคาดกันแล้วก็ถือเอาปีกมัน โอ้
ไปทางนอกเข้าไปทางนอก
มาก่อนออกมาก่อน
นี่พี่น้อง ตัวใหญ่กว่า หลาบเฮาหลาบ หลาบร้อยเหลือพี่น้องรอติดตามชมด้วย แม่พี่น้องก้อนนี้สิไปลวกน้ำร้อนพี่น้อง ต้องเอามันมา เล่นน้ำซะก่อน ให้ให้น้ำเข้าขนมันก่อนพี่น้องมันจั่งสิลวกง่ายเป็ดเทพตัวบักใหญ่พี่น้อง บ่ต่ำกว่าสามโลแล้วตัวนี้เบิ่ง ลาบแซ่บๆนะพี่น้องต้มกระดูกมันเฮา เนาะ ล่นขนหน่อยมันออกก่อนเด้อพี่น้อง ล่นขนหน่อยมันออกก่อน ปกติก็ต้องล่นทานแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ดึกแล้ว ขันดังไฟอีกเนาะมันจั่งสิหอมล่นทาน แล้วเราสิไปลอกหนังฟักเนาะพี่น้องเนาะใส่เนื้อเนื้อกับฟัก ล้วนลาบกินเรา อำใส่เลือดพี่น้อง นะครับพ้อกันตอนกินเลยเนาะเรา ขอเวลาเฮ็ดจักหน่อยก่อน ขันเลือดไปเลยใส่อำเป็ดพี่น้อง เดี๋ยวไปปรุงลาบเป็ดนำกันเนาะ ไปไปพี่น้องไป หลายฉากหลายตอนพี่น้องเนาะขั้นตอนมันก็หลายมามามื้อนี้สิมาปรุงลาบ เครื่องในกับหนังมันรวนเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว พี่ด้วยพี่น้อง เริ่มแบ่งไว้ให้เด็กหน่อยตัวละ ตัดแบ่งไว้เด็กหน่อยก่อน มะนาวใส่ ใบมะกรูดต้นหอมผักชีหอมป้อมพี่น้องสะระแหน่ ใส่ลงไป จะใส่ละลายไปเลยผักหอม มันจั่งสิหอมพี่น้องแซ่บๆ เป็นกะละมังมื้อนี้เป็ดตัวประมาณสามโลพี่น้องบ่ได้สั่งมือ อืม ทำแล้วทำแล้ว เดี๋ยวสิ แบ่งให้หมอเนี่ย เอาอีใส่เลือดได้พี่น้อง มันก็มีผู้กินเลือดบ่กินเลือดนะพี่น้องเอา จัดลงไปเลือดคันแล้วพี่น้อง มือเปลี่ยนสีทันทีพุ่นน่ะ นี่พี่น้องเอิ้นอ่ำเป็ดอ่ำเป็ด นะไปนั่งกินหลายๆคนมานี่เฮา มื้อนี้ลงเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง เอาเปรียบเทียบกัน
ลาบเป็ดบ่นี่
นี่มันสวยมันตะขาวมาเลยมือเขาสวยมาก
ฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มา
มื้อนี้ก็ มากินลาบเป็ดน้องไก่พี่น้องมามา
เร็ว เร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีทั้งต้มทั้งลาบพี่น้อง
อืม
จัดถ้วยดีนะห้องเนาะ เห็นไหม
ที่เอาเสือไปเอาซ่อนไป
อำเลือดพี่น้องแต่ว่าเลือดมันหน่อย
เอา
อืมอร่อยนะ
กินอ่ำเป็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ท่านอยู่บุคคลเลย มันก็ต้องหลาย
ดูดูอ้
เขาเจ้าบ่กินบ่
ยันกุ้งยันเจ้าบันข้าบ่อยู่กินรถได้แขก
ำอร่อยอร่อยอร่อย
เอามายังไม่ถึงบอกยังไหนไม่สั่งยังไม่พูด
เอาดูไปครบตรงนั้นเลย
แล้วกันเนี่ย
อืมอยู่นี่ที่แม่นี่ อยู่ที่แม่นี่
กี่เรื่อง
แต่ยังไม่นานนะ
อยู่นี่เดี๋ยวแม่ทำ
น้ำมันอาจารย์ครับ
อืมอร่อยอร่อย
กินนะ ว่ามัน
สองคนนะ
ก็มี
ลูกบอกน้ำไง
เอาเอาอะไร
มาเด้อมากินเด้อเขาก็พาเท่าไรได้หมดเลย
อาบุญอาบุญ
เดี๋ยวเติมมันไป
ได้เล่นลูกบอล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้เล่นบอลเดี๋ยวเอาบอลไปเล่น
ปลาพิมพ์
ค่อยเอาบอลไปเล่น เออเดี๋ยวก่อนไหนอ่ะ ขอคนไหน ไหนนะจ๋าคนไหน คนไหนนะ
เอาหน้าตั้งให้แม่โอ้ย
คนไหนนะจ๋า
เออบอกเจ้าเดี๋ยวหาเกือบว่าเดี๋ยว
โอ้ยบอก
เอากล้องเขามา
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนกล้อง
อย่ามาพี่อย่ามาพี่
เออ
อย่ามาพี่
พี่เอากล่องข้าว
แม่ปวดมาเร็ว นั่งลงนั่งลง
โอ้ยโดนกล้องเดี๋ยวดู
เดี๋ยวคนหลายมือมาหลายมาบ่น้องบัดนี้ให้ ไปกินกินได้หรือบ่
มาเตะทางนี้
แต่แล้วชอบพี่น้องมันเด็กมาอะไร
บ้านนี้เห็นหน้าบ่ได้เห็นหน้าค่อยหมอบลงหมอบลงมันนี่นะ เพื่อนใส่จังค่อยหยิบข้อซอง
น้องก็อิ่มมาอย่ามา
ขึ้นตาไปเหมือนเพื่อน
กันยอมมาค่ะ
กินหนึ่งเปียเบิด
ครับครับครับนั่งกินอะไรเด้อหมูพาตองไงเด้อ
กี้ใช่ป่ะ
บ่เห็น นั่นน่ะลูกบ่
มากิน
ว่าเจือนที่ไหนบ่ ไปให้ออกไปกันอิ่มหน่อย
ถึงมาก่อนบ้าน
ดอกแก้วดอกแก้วที่มันต้น
ถึงมาก่อนก็ผสม
อันนี้ไปมาทำงานแล้วมากินหลับไปซื่อๆนะ เดี๋ยวแก บอกเรื่องหนาไปก่อน
ต้มมันจะบอก น้ำต้มมัน
ลูกค้าตบมือเรียกเขาแป๊ะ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 ไหม
พ่อบอกกินเพื่อกินแล้วล้าง
อะไรอะไรอะไร
ครับ
เล่นกันเล่นกัน
บ่ กินอยู่บ้านอยู่
แล้วก็ลึงแล้วก็ลึง
คุณเด็กหน่อย เด็กหน่อยค่ะก็ออกมาหาหมู
เอามาเลย น้ำ